สวัสดีทุกๆคนนะครับที่ชม Dome Pakorn Lam ออนไลน์นะครับ ก็ ผมหายไปนานมากเลยนะครับ กับการถ่ายคลิปของตัวเอง เพราะว่ามัวไปวุ่นวายกับเรื่องส่วนตัวต่างๆ แล้วก็เดินทางไปซิดนีย์นะครับ ก็เพื่อไปทำเพลงอัลบั้มใหม่ด้วย แล้วก็ได้เพลงกลับมาด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผม จะกลับมาถ่ายคลิปอีกแล้วนะครับ เพราะว่ายังไงก็ยังคิดถึงการถ่าย คลิปให้ทุกคนได้ดูกันอยู่นะฮะรวมถึง เพลงใหม่ของผมเองที่กำลังทำอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ชื่อเพลงคิดถึงด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตั้งแต่ วันนี้วันจันทร์นะครับเป็นต้นไปเนี่ย ก็ผมจะเริ่มกลับมาถ่ายคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ จะเป็น เหมือนกับเบื้องหลังครับของการทำงานเพลงอัลบั้มใหม่ เพลงคิดถึง รวมถึงเบื้องหลังในชีวิตของผมว่าจากวันนี้เนี่ยเราเริ่มนับถอยหลังไปสู่วันที่ซิงเกิลจะออกคือวันที่ 12 ตุลาเนี่ย ผม ทำอะไรบ้างเกี่ยวกับเพลงเพลงนี้ เรามาร่วมแชร์ความคิดถึงด้วยกันนะครับ ผ่านทาง youtube.com/domepakornlamonline อันนี้นะครับ คิดถึงทุกคนมากครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ